สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณค้ำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้จะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ฉบับพิเศษ เฉพาะฉบับพิเศษเท่านั้นนะครับ ฉบับธรรมดาเราเคยได้คุยกันเคยได้รีวิวกันไปแล้ว พี่โอรีวิวร่วมกับน้องมาร์ตี้ Watch Movie เพจมาร์ตี้จอมเบิ่งหนังนะครับ แล้วว่าทั้งพี่โอทั้งตี้ต่างก็ให้คะแนนเรื่องนี้ไป 10 เต็ม ดังนั้นคะแนนที่จะมาพูดถึงฉบับพิเศษเนี่ยเราจะต้องล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้หมดก่อน จะเป็นการให้คะแนนเฉพาะอารมณ์ความรู้สึกที่ได้ดูฉบับพิเศษนี้ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ที่เราจะต้องไปดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเสียตังค์ก็เสียไม่เยอะนะครับ คนที่เสียตังค์ดูเนี่ยก็จะเสียอยู่ที่ค่าตั๋ว 150 บาทในอัตราเริ่มต้น เมื่อปีที่แล้วช่วงนั้นน่ะค่าตั๋วมันแพงมาก แล้วก็ถ้าใช้ M-Pass ต้องบวกเพิ่ม 20 บาทด้วย แต่ครั้งนี้นอกจากจะใช้ M-Pass ได้สำหรับคนที่เคยดูแล้วนะครับ ดูอีกด้วย M-Pass ก็ได้ ซึ่งปกติก็จะผิดกฎกับการใช้ M-Pass แต่เนื่องจากว่าเรื่องนี้เขาอาจจะนับเป็นฉบับพิเศษก็คือ แค่ชื่อเรื่องก็ต่างกันแล้ว Spider-Man No Way Home ปกติ แล้วก็ Spider-Man No Way Home ฉบับพิเศษ บาร์โค้ดหรืออะไรก็คงจะต่างกัน เพราะฉะนั้นพี่โอบอกได้เลยว่าใช้ M-Pass ได้ บางท่านไม่รู้นะครับ ก็เลยไม่ได้ลองรูด M-Pass จ่ายตังไปเลย แต่จ่ายตังไปเลยก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่ 150 แต่ความพอใจที่ได้รับมันจะคุ้มค่ากับ 150 หรือไม่ อันนี้สำหรับตัวพี่โอเอง พี่โอเชื่อฟังเซนดายามากนะครับ เซนดายาในบทของ MJ เรื่องนี้เขาบอกว่าไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แล้ว เราเชื่อในตัวเธอไง เราเชื่อในตัวเธอ เราไม่เคยคาดหวังกับอะไร เราก็ไม่เคยผิดหวังกับอะไรเลย แต่เนื่องจากว่าเราเชื่อในตัวเธอ เพราะเธอเป็นคนพูดประโยคนี้พูด dialogue บทพูดนี้ เราก็เลยเชื่อเธอ เชื่อเธอก็เลยทำให้เชื่อเรื่องนี้ทั้งเรื่อง เชื่อว่าฉบับพิเศษที่ตั้งใจทำออกมาเนี่ย มันจะออกมา ถูกใจเราแล้วก็ได้เกินความคาดหวังของเรา แปลว่าเราคาดหวังไปแล้วว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นใช่ไหมครับ เขาบอกว่ามันมีฉากพิเศษเพิ่มขึ้นมา 11 นาที แต่เขาโฆษณาว่ามัน more fun more stuff นะครับ ก็คือว่าสนุกมากขึ้น อาจจะสนุก fun นี่ก็สนุกประเภทตลกขบขัน more stuff ก็คือมีอะไรอะไรมากขึ้นนั่นแหละ แต่ใจเราไปคาดหวัง อันนี้เราไม่ฟัง MJ เราคาดหวังเพราะว่าในโปสเตอร์ใหม่ที่ออกมาเนี่ย มันเป็นโปสเตอร์ที่เปิดเผย อันนี้คลิปนี้ spoil ได้แล้วนะ ตัวอย่างโปสเตอร์ฉบับใหม่ พี่โอไม่มีโปสเตอร์ใหม่ จะขึ้นภาพให้ดูนะครับ โปสเตอร์ใหม่เราจะเห็นมีแอนดรูว์ การ์ฟิลด์แล้วก็โทบี้แม็กไกวร์ด้วย ดังนั้นสิ่งที่เราคาดหวัง ก็คือว่าในฉบับเดิมเนี่ยสองคนนี้อยู่ในฐานะที่ปกปิด ไม่สามารถ spoil ก่อนที่จะมาโดน spoil ก่อนที่จะมาดูในโรงได้ แต่พอมาเห็นในโรงแล้วทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ โทบี้แม็กไกวร์ 2 สไปเดอร์แมนในเวอร์ชัน2เวอร์ชันก่อนหน้านี้ แล้วเมื่อมีข่าวมาว่าเพิ่ม 11 นาที More Fun More Stuff แล้วยังเอาแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ โทบี้แม็กไกวร์ ทอมฮอลแลนด์มาทำ YouTube มาออกรายการอะไรร่วมกันอีก เราก็เลยคาดหวังว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา 11 นาทีมันจะเป็นแอนดรูว์ การ์ฟิลด์และโทบี้แม็กไกวร์ ครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราคาดหวัง ดังนั้นเมื่อเราคาดหวังตรงนี้แล้วเราไม่ได้ตรงนี้เราก็เลย ต้องรู้สึกผิดหวังเป็นธรรมดาตามคำพูดของ MJ นะครับ พี่โอตั้งหงิดอยู่แล้วแหละว่า หนังที่อเมริกาฉบับพิเศษเนี่ยเข้าฉายประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นเดือนสัปดาห์นั้นไม่มีหนังใหม่อะไรเลยหนังใหม่น้อยมากเขาคาดกันว่า Spider-Man จะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งสัปดาห์ที่ 7 แล้วพี่โอก็เขาคาดหวังในวันเสาร์อาทิตย์พี่โอก็ทำคลิปตั้งแต่วันอาทิตย์เลยว่า Spider-Man กลับมาขึ้นอันดับหนึ่งได้ที่อเมริกาเป็นสัปดาห์ที่ 7 หลังจากที่ปีที่แล้ว ขึ้นอันดับหนึ่งไปแบบไม่ติดต่อกัน 6 สัปดาห์ก็คือมีเว้นวรรคให้ Scream นะครับไม่ใช่ Scream อันนี้มัน Scary Movie 1 สัปดาห์เว้นวรรคให้ Scream ภาคใหม่ 1 สัปดาห์ แล้วก็คือรวมแล้ว 6 สัปดาห์การกลับมาขึ้นอันดับหนึ่งใหม่ถึงแม้ว่าจะเป็นฉบับพิเศษแต่เขาก็นับว่าเป็นเรื่องเดิม footage ก็ footage เดิมแต่เป็นเพียง footage ที่ไม่ได้เคยเอามาใส่ในเวอร์ชั่นเก่ามาก่อนไม่ได้มีการถ่ายใหม่ ไม่มีวัตถุดิบใหม่ดังนั้นก็เลยถือว่าเป็นเรื่องเดิมนะครับ รายได้ ปิดโปรแกรมไปคราวที่แล้วทั่วโลก ก็ได้อยู่ที่ 1,900 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วเขาก็กะว่าจะปูพรมฉบับพิเศษเพื่อ ให้รายได้เนี่ยนี่พี่โอคิดเองแต่ว่าพี่โอเชื่อว่าเขาก็คิด เพื่อให้รายได้ถึง 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐรวมกันทั่วโลกเป็นเรื่องที่ 6 ของโลก มันก็ทำนองเดียวกับ Avenger Endgame ที่ตอนนั้นแพ้อวตารใช่ไหมครับแพ้อวตารอยู่ยัง ไม่ชนะอวตารไม่ใช่แพ้ยังไม่ชนะ แต่ต้องการชนะก็เลยกลับมาฉายใหม่พร้อมเพิ่ม End Credit เข้าไป เพิ่ม End Credit ที่เป็นตัวอย่างของ Spider-Man Spider-Man ที่แล้วใช่ไหม Spider-Man Far From Home หรืออะไรนี่ แต่นั่นก็ทำให้ Avenger Endgame เอาชนะอวตารได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่อวตารจะทำคืนนะครับแต่เขาก็คือ เจ้าของก็คือดิสนีย์เหมือนกันหมดนั่นแหละ นั่นเป็นกลยุทธ์ เพื่อการทำเงินเพิ่มเพื่อยอดรายได้ เพื่อตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ครั้งนั้นคือทำเพื่อเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลครั้งนี้ก็ทำเพื่อ 2,000 ล้านเพราะขาดแค่100 ล้านเท่านั้นเอง แล้ว footage ที่ถ่ายไว้มันก็มีเยอะ เห็นเขาว่าจริงๆเราเยอะกว่านี้อ่ะแล้วในเมื่อไม่ได้เพิ่ม ในส่วนของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์โทบี้แม็กไกวร์เพิ่มนะครับเพิ่มตอนต้นที่เขา3คนทักทายกัน แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน YouTube ก็ได้มันภาพเพิ่มก็ไม่ชัดมันเหมือนถ่ายด้วยกล้องแคมของตัวเอง แต่ละคนทักทายกัน3คนทักทายกันแล้วก็ทักทายคนดูด้วย คุยอะไรกันเล่นๆ ตรงนี้ก็นับแล้วนะว่าเป็น1ใน11นาที แล้วพี่โอก็รอไป มันก็จะมีฉากตัวประกอบฉาก อันนี้พูดถึงที่เพิ่มมาแล้วนะนี่พี่โอเข้าเรื่องแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่เข้าเรื่องมานาน มีตัวประกอบมีเพื่อนมีนั่นมีนี่แบบสเปะสปะอ๋อมีคุณเมอร์ด็อกนะครับเพิ่มคุณเมอร์ด็อกหน่อยให้เราดีใจ แต่สิ่งที่เราจะดีใจกว่าก็คือถ้าเพิ่มโทบี้เพิ่มแอนดรูหรือเมอร์ด็อกมาช่วย หรือเวนอมเข้ามาเนี่ยมันมีเวนอมไอเวนอมตอนท้ายที่อันนี้เขาหลอกเราตั้งแต่เวนอมแล้วนะ เวนอมหลอกเราว่าจะมาสไปเดอร์แมนตอนท้ายเครดิตเวนอมแล้วก็มาปรากฏท้ายเครดิตสไปเดอร์แมนอันนี้เขายังรักษาเครดิตอันนี้ไว้อยู่ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นส่วนที่ทำให้ไม่พอใจแต่พี่โอก็ไม่ได้หักคะแนนก็ให้10เต็ม แล้วเราก็นึกว่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเวนอมเพิ่มขึ้นมาอีกก็ไม่มีนะครับ ก็เลยค่อนข้างเสียความรู้สึกแล้วก็ไปเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ตัวนั้นตัวนี้มีไต่กำแพงมีฉากโดนเพื่อนล้อมี ฉากให้สัมภาษณ์ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ควรจะอยู่แต่ใน YouTube อ่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เป็นตัวช่วยโฆษณาหนัง แต่มันไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเนื้อเรื่องเลยมันไม่ได้ช่วยให้อะไรในเรื่องนี้ดีขึ้นเลยครับ ก็นั่นเป็นความรู้สึกของพี่โอ พี่โอเคยดูหนัง Director Cut มาหลายอันแล้ว อันที่ดีก็จะมี Justice League ฉบับ 5 ชั่วโมง หรือเมื่อสุริโยไท 5 ชั่วโมงก็เช่นกันนะครับ ที่พี่โอชอบที่สุด Director Cut คือว่าแตกต่างจากเวอร์ชั่นดั้งเดิมเนี่ย ก็คือเรื่อง Abyss ของ James Cameron นอกนั้น ที่เพิ่มเข้ามาเป็นพิเศษ Avenger Endgame เนี่ยพี่โอเฉยๆ นอกนั้นหนังทงหนังไทยอะไรพี่โอไม่ค่อยชอบอย่างวอนเธอที่เพิ่ม Director Cut อันนั้นก็เพิ่มในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหน่อยเดียว แต่ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันจะเป็นสิ่งที่เป็นส่วนเกินที่ตัดไปแต่แรกแล้วก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ ไม่ถูกใจให้ไป ความรู้สึกจากการได้ชมฉบับพิเศษไม่ได้ว่าถึงเนื้อเรื่องทั้งหมดนะเพราะเนื้อเรื่องทั้งหมดดั้งเดิมพี่โอก็ให้10เต็มอยู่แล้วแต่ความรู้สึกที่ต้องเข้ามาดูฉบับพิเศษที่เราคาดหวังว่าจะมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเนี้ยมันผิดหวังพี่โอก็เลยให้แค่7เต็ม10สำหรับฉบับพิเศษเป็นความรู้สึกสำหรับฉบับพิเศษไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับ ความรู้สึกที่ได้ดูฉบับพิเศษว่าเราเสียเวลามาเนี่ยเกือบ3ชั่วโมง หวังที่จะได้ดูไอ้นั่นไอ้นี่ที่มัน ที่เราจะทำให้อิ่มอกอิ่มใจกลับไปอะแล้วมาเจออะไรก็ไม่รู้ที่เราในความรู้สึกของเราเราคิดว่ามันไร้สาระ ไม่สมควร คือหลังจากที่มีฉากน้องชาย อันนี้ให้อภัยได้น้องชายของทอมฮอลแลนด์นะครับแฮร์รี่ฮอลแลนด์หรืออะไรเนี่ย อันนี้พอที่จะให้อภัยได้ ฉากครูนักเรียน อันนี้พี่โอไม่เห็นด้วยที่จะใส่เข้ามา ฉากคุณเมอร์ด็อกหน่อยนึง อันนี้โอเคใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้เนื้อเรื่องดีขึ้น ฉากไต่ตึก ฉาก โดนล้อ พวกนี้ พี่โอว่าไม่มีก็ดีแล้วอ่ะมันรกก็คือเท่าที่มีอยู่มันก็เพียงพอแล้ว เท่านั้นแหละครับ ในความรู้สึกก็เสียดายเวลาไม่งั้นพี่โอเอาเวลาไปดูหนังเรื่องอื่น แล้วก็มารีวิวเรื่องอื่นดีกว่านะครับ แต่ในเมื่อดูมาแล้วเนี่ยก็เลยต้องทำรีวิวบอกกัน ครับ ก็ตั้งหงิดตั้งแต่ตอนต้นเดือนแล้วที่อเมริกาเข้ากลับมาฉายแล้วก็คาดหวังว่าจะได้ 6 ล้าน ปรากฏว่าพี่โอทำคลิปไปแล้ว เอาเข้าจริงได้แค่ 5.2 ล้าน และหนังที่ได้อันดับหนึ่งจริงๆในสัปดาห์นั้นก็คือเรื่อง Top Gun ครับ ก็ Top Gun ไม่มีใครคาดหวัง แต่ก็ได้อันดับหนึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 3 ไป ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องหรือพูดอะไรไม่ดีบูลลี่หยาบคายทำให้ใครเสียใจพี่โอก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ พบกันในคลิปอื่นๆครับ ที่จริงพี่โอตั้งใจว่าถ้าเวลาเหลือจะคุยเรื่อง Black Panther นะ แต่ว่าไม่เป็นไรแยกไปทำคลิปต่างหากก็แล้วกัน คลิปที่ค้างไว้เรื่องอื่นที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่พี่โอติดไว้ก็จะทยอยทำนะครับ จะเริ่มทำของใหม่ก่อน แล้วก็ถ้าของใหม่หมดพี่โอก็จะย้อนไปหาของเก่าครับ พบกันคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ